สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดปลาไหลกับพี่น้องน้ำสะเนาะน้ำสะ กะ นี่ครับผม เบ็ดเฮานี่พี่น้อง เป็นเบ็ด ขวดน้ำ ผมว่าสิหาใส่น้ำหูมันสิมีหูบ่ <laughs> หาหูมันพอบ่ กะเดี๋ยวสิใส่ถิ่มไว้ครับพี่น้องเช้าสิเบิ่งกัน เฮ็ดมาหาหลังเนาะพี่น้องหาหลัง ใส่ปลาไหล สายแบบว่าอันนี้อย่างดีได้พี่น้อง พี อี สองเซนเลย เบอร์เศร้า กับเบ็ดเบอร์สิบ <laughs> เดี๋ยวมาใส่เอาใส่เดือนใส่นะครับพี่น้องผมผมสิหาเลาะเบิ่งน้ำสะน้ำ บวกนี่แหละว่ามันสิมี หูปลาไหลป่ะ คันบ่มีก็ใส่ไปยัดไปเลยครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจังถามเบิ่งกัน ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงกว่าๆแล้วครับพี่น้องหกโมงกว่าๆแล้วไปกับผมไปใส่ปลาไหลน้ำกันครับผม ไปครับ หวังว่าสิ มีปลาไหลเด้อพี่น้อง ใส่เดือนเอาเลย แค่นี้ครับพี่น้อง กาว่ามัน มุมลึกพอดีเลยไปครับ ลงไปใส่ในหนองกันมา ครับพี่น้องหาเบิ่งกันบาดที่นี่ หาเบิ่งกัน สิมี งูปลาไหลไหม พี่น้องเอ๋ย วางก่อน ตัวนี้น่าจะหูปลาไหลได้พี่น้อง โอ้ ผมว่าหูปลาไหลนะ เดี๋ยวเขาจะใส่ไปนี่นะพี่น้องเดี๋ยวจังถามมาเบิ่งกันเดี๋ยวไปเลาะเบิ่ง อีกน้องนึงก่อนครับพี่น้องขามันมีหูอีกครับ ครับผมมองหนึ่ง หูมันสิบุอันนี้เราพี่น้องมันหายาก หก หกหลายมันลมนี่ผมจะยัดไปทั้งสีเลยพี่น้อง นี่นี่มองนี่ พี่น้องเห็นบ่ ยัดลงปล่องนี้เลย ย้อนลงไปเลย ลงไปวะลงไปโอ้ ไปลงไป นี่ สิไปยัดไปปล่องนั่นนะพี่น้อง มันลมเนี่ยนี่พี่น้องมันบ่แม่นอันนี้เด้ มันบ่แม่นธรรมดาเด้เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน คุณน่ะ ลม ความลมของเขา โอ้โห คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะเบิ่งเบิ่งขา สางหูเองโดดพี่น้อง สางหูเองเลย มันสิยัดลงนี่ ยัดลงนี่หลังหนึ่ง ผมใส่แบบนี้เลย เอ้ย ลมอยู่เด้ จ่อใส่เลย จ่อใส่เอาเลยพี่น้อง เป็นแบบ หญ้าลุ่มๆนะครับ คุณนะยุบยับยุบยับยุบน้องมานะ นะเห็นป่ะครับ มันยุบยับยุบยับยุบยับอยู่ มันจะมีปลาไหลอยู่ จ่อใส่เอา <laughs> จ่อหูใส่เอาครับ ถามมาลุ้นกันพี่น้องว่าจะเป็นยังไง สูตรจอหู เรียบร้อย ครับผมเดี๋ยวจังถามมาลุ้นกันนะครับนี่ครับผม สูตรจอหูใส่ใส่เลย มันหาหูยาวมันหกนะพี่น้องไต่สิมีขาดออกมา สิบด ได้จัก ตุ่มจักโตสองโตอยู่พี่น้อง แค่นี้แหละคันมันมีมันดึงขวดเขาเอง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้านี่มากับสมุนนี่ <laughs> โอ้ยนี่โอ้ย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  สวัสดีตอนเช้าสิมาเลาะเบิ่งปลาไหลกัน <laughs> เฮ้ย มากับสมุนดิดินี่ครับผมดิดินี่ <laughs> ไปไปอะไรล่ะไป เดี๋ยวสิเบิ่งหมองนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ลุบเนี่ย ใส่ไปคือบ่ ขวดเขาสักหัวลงเลยพี่น้อง มองนั้นขวดหาย ขวดบ่เห็น ตรงนั้นขวดบ่มีเลยพี่น้องกันนะ โอ้ นี่ยังบ่พี่น้อง โอ้ยนี่ มาแล้วครับผมนี่ เห็นไหมครับ โอ้ตัวไข่อยู่ด้วยพี่น้องตัวไข่อยู่ เออ เบ็ดปลาไหลห่อ ตัวแรกครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวเบิ่งผมเบิ่งหลังนั่นก่อน นี่มันเป็นลมๆแล้วมันอันนี้นะพี่น้อง เอาขวดเข้าไปใส่เลยพี่น้อง ขวดเข้าไปใส่น้อบัด นี่ไง เจอแล้วเจอแล้วโอ้คือเบาแท้ หยาดบ่อยู่อยู่พี่น้อง โอ้ มีปลาคอ โอ้ นี่ โอ้ย โอ้ย หาผมว่ามันบ่มีปลาได้มองนี่ มันเต็มสิมีแต่ปลาไหล ปลามาใส่วะ น้ำคือจังบ่ถึง โอ้ สอง สองตัวแล้ว หาหลังได้พี่น้องเขาใส่ไป อีกหลังหนึ่งอยู่ใส่ไว้เลาะหมอง สระหนึ่งเป็นหู เออ หลังนี้ก็ดึงได้พี่น้อง หลังนี้ก็ดึง มันมีตัว หลังนี้หัวซุปเพื่อนพี่น้อง นี่นี่หัวซุปเพื่อน มือรุ่นเสียวแนวอื่นมาใส่พี่น้อง โอ้ยเบิ่งเบิ่งหญ้า หญ้าแนวเนี่ยปลาไหลเป็นตะอยู่ โอ้ย มาอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมือรุ่นสิเอา บ่เอาตุ่มก็เอา บังลั่นมาใส่ มีปลาไหลอยู่ เดี๋ยวใส่เบ็ดล่องเบิ่ง ปลาไหลตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวใหญ่ไหม โอ้สมุน นี่สมุน มานำ เดี๋ยวไปเบิ่ง ไปเบิ่งไอ้อีกหลังหนึ่งที่เขาใส่ไว้ มองนะคือจังเป็นหูครับพี่น้อง ไปครับผมไปเบิ่งกัน หลังหนึ่งคือ อยู่คือเก่าอยู่พี่น้อง อยู่เหมือนเดิมเลย ได้ซ้ำนั่นแหละพี่น้องไปเบิ่งผลงานกันครับ นี่ครับพี่น้องผลงานเฮา ได้ปลาขอครับ <laughs> เออ ใส่ปลาไหล ใส่ไอ้ เบ็ดปลาไหลลองเบิ่งครับพี่น้อง แต่ว่านี่ปลาขอกินน้ำตัวหนึ่ง เดี๋ยวรุ่นเสียเอาเป็น บังลั่นหรือว่าตุ่มมาใส่ลองเบิ่งนะครับพี่น้อง อีจูปลาไหลนี่แหละ บวกนั่น บวกบวกนั่น เป็นแต่มีหลายโตอยู่ครับพี่น้องที่ได้มาตัวหนึ่งเนาะ เดี๋ยว มือหน้าจังว่ากันใหม่ เดี๋ยวสิมาใส่แบบเป็นครับพี่น้องมันใส่เป็นเบ็ดลองเบิ่ง ว่ามันสิกินบ่มันกินอยู่ครับพี่น้องได้การอยู่ นี่แหละครับผมเป็นวิธีแบบบ้านๆนะครับหาอยู่หากินพออยู่พอกินนะครับพี่น้องก็ ช่วงนี้ก็สิหากินแบบว่า เลาะๆหน้าเลาะๆไกลๆซะก่อนนะครับพี่น้อง ค่าไอ้น้ำเฮือนน้ำซ่านอยู่นะพี่น้อง ซ่อมเฮือนอยู่เฮ็ดเฮือนอยู่ก็หันได้ เขาเอิ้นหันได้แล้วนะครับพี่น้องก็สิได้ เฮ็ดคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ก็สิเป็นหลายเดือนอยู่แล้ว <laughs> ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จะบ่พลาดคลิปคลิปต่อไปสิมีหยังกระทารุนทาเบิงครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ